สวัสดีครับดีกับ PK Audio ผมวันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาอัปเดตตัวนี้นะครับกลางแหลมตัวนี้ลดเหลือ 1,500 พร้อมส่ง แล้วก็ EQ DBX แท้มหาจักร นะครับ ใช้งานปกติตัวนี้ 3,500 นะครับNTS นะครับผม 1,450 บาท พร้อมส่งนะครับ แล้วก็ EQ ตัวบนสุดนะครับ Pro Eurotech สไลด์หักไป 2 ซีกนะฮะ ให้ดูนะสไลด์ตัวนี้นะฮะ มันหักด้านในนะ แล้วก็มี 630 เนี่ยนี่ มีค่า 250 แล้วก็ 630 นะฮะ ที่หักใน มันนี้ขายอยู่ 590 นี่เป็นแท้มหาจักรนะ 3,500 ตัวนี้ 4,500 นะครับผม แท้มหาจักรตัวนี้ที่ EQ มือหนึ่งนะครับ ที่จัดโปรอยู่นะฮะ จัดโปรอยู่ตัวละ 2,990 นะครับผมตัวนี้นะครับ แล้วก็ นะครับคอร์ส3ทาง NPE นี้เจ้าของก็ซื้อมานะครับผม ซื้อมาแล้ว ซื้อมาเกินนะครับ เหมือนเขาจัดชุดเกินอ่ะ ก็คือเหมือนสภาพมือหนึ่งแล้วเขาซื้อมา 4,600 นะครับ ตัวนี้เราขายที่ 2,800 บาทนะครับ ถ้าท่านสนใจ สั่งได้เลยครับ กล่องครบนะครับ คู่มือครบเลย เหมือนได้มือหนึ่งอ่ะ มือหนึ่งอยู่ 4,600 บาทนะฮะ คอร์ส3ทาง NPE นะครับ ผลิตที่ประเทศไทยนะตัวนี้ ส่วนตัวนี้นะครับ ยังขายไม่ได้ครับ เพราะว่าของส่งมาไม่ตรงปก นะครับ ทางโน้นก็ พอดีผมแท็กทางโน้นไปแล้วล่ะฮะพอบอกแท็กเลยนะครับ อันนี้แท็กเลย แต่ว่ามีปัญหาที่ว่าเขาอาจจะแจ้งความหมิ่นประมาทผมไว้ละ ผมก็เลยอาจจะต้องดำเนินคดีแจ้งความ ขายของหมกเม็ดนะฮะไม่ตรงปกนะฮะอาจจะต้องแจ้งความ เหมือนกับ หลอกลวงอะนะครับ อันนี้ปรึกษาทนายเรียบร้อยละก็จะเป็น หนึ่งตัวนะที่ยังขายไม่ได้นะที่บอกไว้วันนั้น เดี๋ยวถ้าหลุดหรืออะไรยังไงหรือ แต่อาจเจ้าของให้ต้องรับคืนนะครับตัวนี้ก็ เอายังไงดีก็ยกเลิกการขายนะตัวนี้นะขายไม่ได้ละเพราะว่ามันตกลงกันไม่ลงตัว ก็เดี๋ยวอาจจะต้องเป็นคดี นะครับผมจากจันทบุรีนะตัวนี้ ตัวนี้นะ ทางโน้นไม่แน่ใจนะเพราะเขาบอกว่าเขาแจ้งความไว้ละไม่ได้โชว์หลักฐานการแจ้งความนะฮะ แต่คราวนี้เดี๋ยวทางทนายผมว่าเราก็เล่นก่อนเลย ก็คือจะแจ้งความ เรื่องขายของเม็ดสินค้าไม่ตรงปกนะฮะ ก็เดี๋ยวมาเคลียร์กันที่สภ.คลองหลวงนะครับ จบยังไงเขาอาจจะต้องรับคืนนั่นแหละนะครับตามกฎหมายแล้ว ส่วนคดีที่เขาแจ้งหมิ่นประมาทก็ดูไว้ว่าหมิ่นประมาทยังไง เพราะว่า เขาบอกว่าทางเราเนี่ย หาว่าเขาโกงนะซึ่งในข้อความที่เราแท็กไปไม่มีคำว่าโกงนะก็คือ เป็นข้อความประมาณว่า จะรับคืนแต่รับคืนต้องส่งของไปก่อน ส่งของมาไม่ปกติครับเราจะ เอากลับไปเช็ค ถ้าปกติเหมือนเดิมจะปกติเหมือนเดิมไม่ได้เพราะมันไม่ปกติ สินค้าสีอะไรหลุดหมดละนะครับ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ ขายของที่จริงเงินมันไม่เยอะครับ ไม่ถึง 2,000 ด้วยซ้ำนะ โอนตังคืนมา ผมส่งของกลับมันก็จบละ ถ้าเขาทำให้เป็นเรื่องใหญ่ก็ต้องตามกระบวนการกฎหมายไป เพราะว่าทางเราก็ต้องปกป้องตัวเราเองเหมือนกัน ถ้าไม่แจ้งเราเงียบเราก็จะเป็นฝ่ายที่ถูกกระทำนะครับ อันนี้จะเป็นเบื้องต้นนะครับ ผมเขาดำเนินการตรงนั้น ผมก็ดำเนินการตรงนี้นะครับ เราดำเนินการเรื่องตัวสินค้า เพราะอย่างเขาบอกว่าแท็กเลยนะคือการอนุญาตละเขาให้เราแท็กละนะครับ ในแง่กฎหมายก็เดี๋ยวให้ทนายคุยไปเนาะนะครับ เนื่องจากตอนนี้นะครับโซเชียลมันเยอะนะครับผม เพราะฉะนั้นระวังนะครับ ระวังเรื่องสินค้าทางทีมงานก็พลาดนิดนึงไม่ได้ดูวิดีโอดูของนะ เนื่องจากว่าเราเห็นว่าไอ้ของที่ส่งมามันก็ไม่มีอะไรละนะเขาส่งของเราก็ส่งบิลไปนะ แต่ตัวเนี้ยพอมาถึงแล้วดูนะครับหน้าสีมันหลุดหมดแล้วอะครับ ซึ่งมันไม่ตรงปกอยู่แล้วนะฮะ เอฟเฟกต์ไม่ออกนะ เครื่องเล่นเล่นไม่ได้นะครับผม ใช้ได้แต่ power mix นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยว่าอาจจะต้องเคลียร์ก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับนะตอนนี้จะยกเลิกการขายไป ท่านไหนสนใจนะครับ 0884078974 นะครับ อาจจะต้องไปที่จันทบุรีอีกแล้วนะเนี่ยอาจจะต้องไปเที่ยวพักผ่อนละนะครับ ก็ตามนั้นครับผม ทุกอย่างมันจะมีอันนี้ของมันนะครับ บางอย่างเราก็ต้องทำไปให้เป็นบทเรียนนะครับคุณทำตรงนั้นผมก็เอาตรงนี้เหมือนกันประมาณนี้นะครับ เราจะทำเรื่องตัวสินค้านะครับ เอาเขาจะเอาหมิ่นประมาทหรืออะไรก็ได้ เพราะหมิ่นประมาทมันไม่ใครอะไรเยอะ ส่วนมากมันก็เสียแค่ค่าปรับนะ แต่คราวนี้มันจะต้องเสียเวลาเดินทางไปนั่นแหละนะ ส่วนมากจะเป็นอย่างนี้นะ ที่ทุกคนไม่อยากแจ้งความปล่อยไปเถอะอะไรเงี้ยนะฮะ บางทีมันก็เสียเวลา เสียเวลาคู่แล้วนะครับ เราก็เลยเล่นประมาณนี้ไปเนาะ ทางทีมงานของ PK Audio นะครับ มีทนายนะครับ ทนายส่วนตัวอยู่แล้วนะ ทนายที่ดูแลอยู่นะครับผม เท่านั้นทางเรา 100% นะครับ โอเคนะผม ท่านไหนสนใจนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามได้นะครับผม แล้วท่านไหนมีปัญหานะครับเรื่องคดีความนะครับ ติดต่อได้นะครับผม เพราะว่าทางทีมงานเรานะ เปิดสำนักงานกฎหมายอยู่ที่นะ จังหวัดปทุมธานีนะครับผม รับทุกอย่างเลยนะครับ ท่านไหนมีแถวอยู่แถวปทุม หรืออยู่ทุกจังหวัดนะครับ เรื่องคดีความนะครับผม ทางทีมงานเรามีนะครับผม นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ท่านไหนสนใจ 0884078974 นะครับผม โอเคเนาะ สำหรับวันนี้ทีมงาน PK Audio นะครับผมขอลา FC ทุกท่านไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ